วัสดีครับสวัสดีครับเหล่าแฟนคลับวันพีชทุกทุกท่านนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาสปอยเกี่ยวกับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งมันเป็นสปอยสั้นเนาะซึ่งแน่นอนนะครับถ้าใครเข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเดี๋ยวลุยกันได้เลยซึ่งเริ่มเรื่องมาเนี่ยก็จะมีชื่อตอนว่าชอบผู้หญิงแก่หรือว่าผู้หญิงแก่นั่นเองนะครับแล้วก็รูปปกเนี่ยจะเป็นทางด้านลูกน้องของฮูฮูใช่ไหมต่อยหน้าตัวของเพจวันเข้าไปนะครับแล้วก็เริ่มเรื่องมาเนี่ยริปลี่ได้แสดงให้แฟรงกี้ได้เห็นถึงกิ่งไม้ของสมบัติอดัมขนาดใหญ่ที่ถูกตัดทิ้งเนื่องจากไฟไหม้ที่เกิดขึ้นจากการจากการฟ้าผ่านั่นเองนะครับแล้วก็ตัวของนามิเนี่ยกลับมาที่งานปาร์ตี้แล้วก็เข้าร่วมงานนะครับซึ่งอูซอฟเนี่ยคือเมาไม้แล้วนะณตอนนี้แล้วเขาเนี่ยก็เลยได้ถามตัวของคุณยาวไปนะครับว่าเขาเนี่ยชอบผู้หญิงแบบไหนใช่ไหมซึ่งตัวของท่านยาวเนี่ยเขาเลยได้บอกว่าเขาชอบผู้หญิงแก่ซึ่งแน่นอนนะครับตัดกลับมาที่เกิดนะครับเขาเนี่ยได้มีการรักษาแผลให้กับยามที่เฝ้าปราสาททอรัสนะครับที่ตัวของโรสเนี่ยมันนำมาให้ตัวของเกิดเนี่ยรักษาใช่ไหมแต่ตัวของเกิดเองเนี่ยก็ได้มีการไปทำร้ายร่างกายโรสด้วยนะเพราะว่าสงสัยว่ามันเกิดขึ้นจากโรสหรือเปล่าซึ่งซันจิเนี่ยตามตัวของเกิดมาด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าทางด้านลูฟี่และโซโลเนี่ยมาถึงที่โลกใต้ดินหรือว่ายมโลกของเกาะเอลบาฟแล้วนะครับและโลกิเนี่ยก็อยู่ที่นั่นซึ่งเขาหารือกันนะว่าพูดคุยกันว่าเออมันเป็นความคิดที่ดีหรือเปล่าที่จะปล่อยตัวของโลกิใช่ไหมลูกเรือของฮัตลูดินเนี่ยตกลงมาจากบนท้องฟ้านะครับบนเรือและพยายามที่จะหยุดลูฟี่และโซโลจากการปลดปล่อยโลกิใช่ไหมแต่มันสายเกินไปแล้วเพราะว่าตัวของโลกิเนี่ยได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้วนี่คือสปอยทั้งหมดที่มีการหลุดออกมาสั้นๆเนาะซึ่งแน่นอนนะครับมันสั้นขนาดนี้เราขออนุญาตตอบคอมเมนต์ละกันซึ่งเราไปดึงมาจากไอคลิปสั้นของเราที่ถามเกี่ยวกับเรื่องว่าทำไมเลลี่หรือว่าคุณลุงเลลี่ผู้แสนใจดีเนี่ยทำไมถึงไม่ชอบหน้าทีทหนวดดำนะครับคือเราก็เลือกเลือกมาเนาะก็เอาคำถามที่คนนี้เลยคือเขาบอกว่าเลลี่ตอนที่หนวดขาวและเอตายเนี่ยคือภาพเนี่ยมันได้ตัดไปที่เลลี่คือน้ำตาซึมใช่ไหมที่เกาะชาบันดี้ที่ดูผ่านหอยทากไลฟ์สดนั่นแหละคือสู้กันจนเป็นเพื่อนรักเนี่ยมันมีอยู่จริงนะครับจากมิตรเป็นศัตรูจากศัตรูเป็นมิตรใช่ไหมยิ่งสงครามมารินฟอร์ดจบลงเนี่ยเลลี่เมาเละเทะเลยและเสียใจจริงๆจากการจากไปของคนที่รักและรู้จักนะครับคือคนแรกเนี่ยก็เป็นเพื่อนรักใช่ไหมหรือว่าตัวของหนวดขาวแล้วก็คนที่สองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นหลานนะครับเพราะว่าเป็นลูกชายแท้ๆของเพื่อนรักอีกหนึ่งคนนั่นก็คือโรเจอร์ใช่ไหมจุดนี้เนี่ยทั้งหมดมันเริ่มต้นมาจากหนวดดำหนวดดำเนี่ยทำให้จับเอสไปส่งให้รัฐบาลโลกเพื่อแลกเปลี่ยนกับตำแหน่งเจ็ดเทพโจรสลัดทุกอย่างเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นและเลลี่ที่ฉลาดระดับ top ๆของเรื่องวันพีซเนี่ยก็ย่อมที่จะรู้ดีอยู่แล้วว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะหนวดดำคนเดียวเลยถ้าตัวของป๋าแกเนี่ยยังคงฟิตเหมือนตอนหนุ่มๆหนวดดำเนี่ยน่าจะตายไปตั้งนานแล้วแต่ก็ตามวัยตามกาลเวลานะครับเลลี่เนี่ยคงไม่คิดที่จะลงมือเองหรอกเพราะเดี๋ยวลูกศิษย์รักนะครับอย่างลูฟี่เนี่ยก็จะจัดการให้นะครับอันนี้คือคอมเมนต์ของพี่ที่คอมเมนต์มาในคลิปนั้นนะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็เห็นด้วยนะครับกับไอ ความคิดเห็นที่มองว่าเออสู้กันจนเป็นเพื่อนรักนะครับมันไม่ใช่แค่ตัวของเลลี่ที่รักหนวดขาวนะโรเจอร์กับหนวดขาวเองเนี่ยก็คิดว่าน่าจะรักกันพอสมควรนะครับและไหนจะโรเจอร์กับกราฟอีกใช่ไหมที่โรเจอร์ขอร้องให้เลี้ยงเอสอะไรเงี้ยคือสู้กันจนเป็นเพื่อนแล้วโรเจอร์เองก็บอกว่าฆ่าฟันกันเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนกันเลยนะครับสำหรับคือบุคคลในตำนานสมัยก่อนนะเนาะสู้กันจนเป็นเพื่อนในสมัยนี้ก็มีนะที่สู้กันแล้วเป็นเพื่อนกันก็อย่างลูฟี่กับคาตาคุริอย่างเงี้ยมันก็มีมิตรภาพที่มันดีขึ้นหลังจากจบการต่อสู้ใช่ไหมซึ่งเนี่ยมันก็มีมาอยู่เรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับเออคู่ต่อสู้จากคู่ต่อสู้กลายเป็นมิตรจากมิตรกลายเป็นคู่ต่อสู้ก็มีเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เออเห็นด้วยกับพี่เขาเหมือนกันงั้นเราไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปคือคอมเมนต์ของพี่คนนี้เขาจะมีการขอเสนอสาเหตุความคิดเห็นส่วนตัวของพี่เขานะครับคือเขามองว่าเลลี่ที่ไม่ชอบหนวดดำเนี่ยน่าจะเกิดจากการที่ว่าหนวดดำฆ่าเพื่อนเพราะอยากจะได้ผลปีศาจซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเนาะเพราะว่าหนวดดำเนี่ยมันเล่นฆ่าสัตว์นะครับเพื่อที่จะชิงผลปีศาจยามิยามิแหละเนาะเพราะว่ามันก็ดูมาแล้วว่าเออไอผลเนี้ยคือผลที่มันต้องการแล้วก็เล็งมานานมันก็เลยลงมือฆ่าไปซึ่งมันผิดกฎเหล็กของกลุ่มโจรสลัดด้วยตรงนี้ผมไม่เถียงนะว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้ที่เออเลลี่เนี่ยอาจจะรู้เรื่องราวแล้วก็เกลียดมันก็ได้นะครับตรงนี้ก็มีส่วนอยู่นะครับแล้วคอมเมนต์ต่อไปเป็นคอมเมนต์ที่สามนะครับคือมีพี่ท่านเนี้ยเขาได้เขียนมาว่ากูเห็นฮาคิแต่ละคนและสมัยหนุ่มๆเนี่ยมันจะขนาดไหนวะเนี่ยคนเรือเอกเนี่ยคงจะไม่ไหวแน่นอนตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับก็อย่างเช่นหนวดขาวแล้วก็โรเจอร์เห็นว่าฮาคินี่คือแบบล้นหลามนะครับในตอนที่เขาเจอกันที่เกาะนั่นแหละก็คือถ้าในมารินฟอร์ดครั้งนั้นเนี่ยหนวดขาวยังฟิตกว่านี้อีกสักสิบปียี่สิบปีนะคือผมว่าตัวของอาคาอินุอ่ะสู้ไม่ไหวแน่นอนนะครับเผลอๆเนี่ยคือหนวดขาวคนเดียวเนี่ยแม่งจะทำให้มารินฟอร์ดเละมากกว่านี้อีกแต่นี้มันก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเพื่อนๆจะคิดเห็นยังไงก็ได้เนาะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่คำถามต่อไปเลลี่กับแฮนค็อกเนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไงเนาะซึ่งก็อย่างที่หลายคนรู้มานะครับคืออันนี้ตามข้อมูลเลยนะคือแฮนค็อกหลังจากที่หนีออกมาจากการเป็นทาสนะครับที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ได้มีการมาพักฟื้นหรือว่ามีการเลี้ยงดูจากเลลี่แล้วก็แช็กกี้นั่นเองนะครับก็น่าจะมีความสัมพันธ์ที่แบบว่าคือรักเหมือนลูกเหมือนหลานแหละเนาะก็อาจจะโมโหที่เห็นว่าตัวของหนวดดำเนี่ยคือไปทำกับเด็กที่ตัวเองก็ดูแลมานะครับเหมือนกับลูฟี่เลยคือแฮนค็อกเนี่ยแล้วก็พี่น้องอีกสองคนของเขาเนี่ยก็คือเลลี่ก็เลี้ยงมาเหมือนกันตรงนี้ก็น่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีเนาะตรงนี้ก็ผมก็เห็นด้วยนะครับคือตรงนี้ผมบอกเกี่ยวกับข้อมูลความสัมพันธ์ของเลลี่แล้วก็แฮนค็อกก่อนนะครับแต่ส่วนบางคนคิดว่าจะเป็นลูกของเลลี่แล้วก็แช็กกี้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูการเปิดเผยกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันอีกหนึ่งคำถามนะครับคืออันนี้จะอีกคลิปหนึ่งแล้วมันจะเป็นคลิปเกี่ยวกับว่ากาบันขอเดี่ยวกับลูฟี่เนาะมันจะเป็นสปอยของในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ที่มีคนถามว่าเออแล้วตัวของกาบันเนี่ยมันทำลูกยังไงกับคนยักษ์หรือว่ากับริปลีย์ใช่ไหมซึ่งตรงนี้ผมเองก็อยากรู้นะว่ามันทำลูกกันยังไงเนาะเพราะว่าขนาดไซส์เนี่ยค่อนข้างที่จะต่างกันนะครับไม่รู้ว่ามันออกมาอีท่าไหนเนาะตรงนี้ก็อยากจะให้กาบันเปิดเผยจริงแต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้เปิดเผยออกมานะครับจนเขาหนีจากพวกลูฟี่ไปแล้วเนี่ยก็ผมหยิบมาประมาณเท่านี้นะครับสำหรับคำถามที่พี่ๆถามมามันก็ไม่ค่อยเยอะหรอกเพราะว่า ก็ไม่ค่อยมีคนเม้นเท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปวันพีชเราถ้ามีคนเม้นมากกว่านี้เราก็จะหยิบยกขึ้นมามากกว่านี้นะครับก็ถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ